นายสุชาติ ตันเจริญว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะอดีตรองประธานสภากล่าวถึงกรณีแถลงการของพรรคก้าวไกล และคำให้สัมภาษณ์ของแกนนำพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาว่า อาจทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดได้ว่า ประธานสภาและนายกสามารถใช้ดุลพินิจเกี่ยวกับการตรากฎหมาย ยิ่งกว่าเจตจำนงของสสที่เป็นตัวแทนของประชาชน และการอ้างว่าเป็นประเพณีที่พรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งในสภา จะได้รับตำแหน่งประธานสภา ก็ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงเสียทีเดียวเพราะในประวัติศาสตร์มีหลายครั้งที่ประธานสภาก็ไม่ได้มาจากพรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุด ที่ผ่านมาทุกสมัยประธานสภาจะมาจากการเลือกของเพื่อนสสในสภาไม่ใช่พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งเป็นผู้เลือก และการปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภาจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางตามกรอบที่รัฐธรรมนูญตลอดจนข้อบังคับประชุมสภากำหนด สำหรับการบรรจุวาระการประชุมสภารวมไปถึงวาระการพิจารณาร่างพรบต่างๆประธานสภาไม่มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภา การจะบรรจุร่างพรบของพรรคที่ตนเองสังกัดก็ต้องบรรจุตามลำดับประธานสภาไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกบรรจุตามอำเภอใจได้ และไม่มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนร่างพรบที่บรรจุไปแล้วขึ้นมาพิจารณา ซึ่งเป็นเรื่องของที่ประชุมสภาต้องตกลงกัน เข้าใจว่าขณะนี้มีความพยายามในการแย่งชิงตำแหน่งประธานสภากันระหว่างพรรคอันดับหนึ่งและอันดับสอง ซึ่งเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองกันทางการเมืองที่เจรจากันเป็นการภายใน และพรรคก้าวไกลเองก็มีอดีตสสร่วมทำหน้าที่ในสภาชุดที่แล้วหลายท่าน การกล่าวหาสภาในทางเสียหายก็เหมือนกับการตำหนิการทำหน้าที่ของตัวเองด้วย จึงอยากให้ระมัดระวังการให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับสภาหรืออำนาจหน้าที่ของประธานสภา ส่วนตนเองที่มีคนเชียร์ว่าจะถูกเสนอชื่อเป็นประธานสภาในชุดนี้ ก็ขึ้นอยู่กับพรรคที่จะเสนอชื่อใคร และก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ประชุมสภาด้วยว่า จะลงมติเลือกหรือไม่ แต่สาระสำคัญไม่ใช่อยู่ว่าใครได้เป็นประธานสภาเพราะความสำคัญอยู่ที่การที่สภาได้เริ่มทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมาได้เมื่อใดมากกว่า นายสุชาติยังบอกถึงวาระของพรรคก้าวไกล ที่ต้องการทำให้สภามีความโปร่งใสเปิดเผยตรวจสอบได้โดยบอกว่าในสภาชุดที่ผ่านมา การประชุมสภาจะมีการถ่ายทอดสดการประชุมทุกครั้งทางสถานีวิทยุรัฐสภาคลื่น FM 87.5 เมกะเฮิรตซ์และถ่ายทอดทางโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 รวมทั้งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆตลอด 4 ปี ส่วนการประชุมของกรรมาธิการนั้นจะมีทั้งข้อมูลที่เปิดเผยได้และเปิดเผยไม่ได้ การประชุมใดจะเป็นความลับหรือเป็นการเปิดเผย จึงขึ้นอยู่กับมติของสมาชิกคณะกรรมาธิการนั้นๆ เมื่อถามว่า ตามกระแสข่าวหากพรรคเพื่อไทยได้โควต้าประธานสภาจริงนายสุชาติอาจได้รับการเสนอชื่อ นายสุชาติบอกว่าการลงมติเลือกผู้ทำหน้าที่ประธานสภาไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองใดแต่เป็นการลงมติร่วมกันของสสทั้งสภาทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้าน ส่วนตัวไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง และไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุปสรรคที่อาจทำให้การจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าเพราะปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ จึงอยากฝากไปถึงให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเร่งพิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเพื่อให้สภาเดินหน้าทำงานได้โดยเร็ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ